ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ โนเกียนะครับก็ได้เปิดตัว Nokia 8 Sirocco นะครับ โดยจะเป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ของโนเกียนะครับ จะมีการอัปเกรดดีไซน์ กล้อง หน้าจอและความจุใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ หน้าจอนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 5.5 นิ้ว จะเป็นแบบ POLED ความละเอียดแบบ 2K นะครับ CPU ที่ใช้นะครับก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 835 GPU จะเป็น Adreno 540 RAM 6 GB ROM 128 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยกล้องตัวแรกจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 1.7 ส่วนกล้องตัวที่2นะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.6 มาพร้อมไฟ LED flash นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 NFC รองรับการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP67 นะครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,260 มิลลิแอมป์จะมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 8.0 Oreo โดย Nokia 8 Sirocco นะครับจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ โดยราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาท สำหรับประเทศไทยก็ต้องรอทางโนเกียประเทศไทยประกาศอย่างเป็นทางการอีกที สวัสดีครับ